และวันนี้ก็ถึงเวลาสำคัญที่ทุกคนรอคอยกับโครงการดีๆ Taro MC Contest ปี 3 หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องๆ ได้งัดความสามารถมาโชว์กันอย่างเต็มที่ มาในรอบนี้น้องๆ ทั้ง 6 คน จะต้องออกมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจากโจทย์ที่คณะกรรมการมอบให้ แต่ละคนจะสามารถชนะใจกรรมการได้ขนาดไหน เอาเป็นว่าไปดูกันเลยค่ะ
ทำเป็นสิ่งต่างๆได้มากมายนะครับ ถ้าต่อขึ้นมาอาจจะเป็นโต๊ะครับที่สามารถตั้งน้ำชาตั้งกาแฟ
เป็นร่ม Taro ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ กันแดดกันฝนกันไฟกันได้หมดทุกที่
เมนูอื่นๆจาก Taro อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Taro อบสมุนไพร Taro เทมปุระนะครับ
บรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างคึกคักเพราะได้วีเจสาวสวยคุณจ๋าณัฐฐาวีรนุชทองมี มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ในวงการบันเทิง แถมยังมี 4 หนุ่มซีควินและสาวหล่อสุดเท่ซีมาให้กำลังใจน้องๆกับมินิคอนเสิร์ตของพวกเขากันด้วยค่ะ
ยังไงก็ได้ ง่ายง่ายแต่เหงา อยากมีรักที่ดีหรือเธอชอบมีน้ำตา
แสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง 6 คนนะครับผมไม่ใช่แค่สำหรับผู้ที่ชนะนะครับผมก็อยากแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนเลยเก่งมากๆนะครับ
คนชนะเลิศก็จะได้ไปออสเตรเลียยังไงซีก็ขอให้ไปเที่ยวออสเตรเลียกันให้สนุกนะครับ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญที่